I wanna be the greatest.
さあフリット。
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest.
フリット。
I make this every day and I'm impatient, hoping
よく 決めて き ましたよね。
はい。
one day I blow up from the basement.
後半 は まずいってんを。
Statement, the top is so vacant.
ここで マ ッチアップ。
I don't hear shit that I think is amazing.
この人も切り替えも 早いで すよ。
Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces.
裏 へのスルーパス。チュクウェゼから。このゲームの解説 は元日本 代 表上 がってい く左サイド。
Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now.
ル タ ゾからフリット。
I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift.
フ リ ット。フリ ット。
Oh.
トからジルー。
I feel like I'm losing my
フリ ットが受ける。
開いた。
シュート。
いった。
先制ミラン。
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ แพ็คใหม่ Epic Italian League Midfielders ขอเริ่มต้นด้วยหนึ่งในขุนพล สาม ทหารเสือดัส รุดกุลิตเจ้างูเก่งกองครับ นี่เป็นร่างที่ย้ายมาเล่นให้กับ เอ ซี มิลานฤดูกาลแรกเลยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เอ ซี มิลานคว้าตัวรุดกุลิตมาจาก พี เอส วี ไฮเฟนด้วยค่าตัวทำลายสถิติโลกณขณะนั้น สิบแปด ล้านปอนด์นะครับ ถือว่าสูงมากนะในในช่วงนั้นในปีนั้นนะครับผมก่อนที่เพื่อนร่วมทีมชาติอย่าง มาโก้ฟานบาเทนนะครับแล้วก็แฟรงค์ไลกาจะตามมาร่วมผนึกกำลังกันอีกครั้งในนามของสโมสรนะครับที่ เอ ซี มิลานจริงๆรุดกุลิตเนี่ยย้ายมาฤดูกาลแรกนะครับก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเลยนะครับพา เอ ซี มิลานคว้าแชมป์เกาโชซีเรียอาตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่มาร่วมเล่นเลยนะครับผมยุคนั้นเป็นยุคทองของสามฐานเสือดัสนะครับใครที่ดูบอลไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะครับผมสไตล์การเล่นของรุดกุลิตเนี่ยจะเป็นตัวรุกที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับผมเน้นชนเน้นบู๊ดุดันนะครับรูปร่างสูงใหญ่ไม่กลัวใครอยู่แล้วนะฮะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะรูปร่างสูงใหญ่ก็ตามแต่ว่าเทคนิคในเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลก็ไม่ได้เป็นรองใครด้วยนะครับเอาจริงๆ ถ้าเกิดใครได้ติดตามช่องเรามานานเนี่ยก็จะทราบว่าผมเนี่ยรีวิวรุดกุลิตมาหลายครั้งมากตั้งแต่เกมภาคเก่าๆ ตั้งแต่ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสี่ นะแล้วภาค สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็ภาค eFootball เนี่ยก็จะมีตัว Epic ที่ไม่ใช่ร่างติด booster เนี่ยผมก็รีวิวไปแล้วเหมือนกันนะครับผมแล้วร่างนี้มาติด booster นะในในเรื่องของประวัติรายละเอียดอะไรต่างๆอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากผมว่าหลายคนก็ดูฟังมาหลายรอบแล้วนะฮะก็เน้นส่วนที่อาจจะยังไม่ได้นำเสนอละกันนะครับผมและที่สำคัญต้องไม่ลืมนะครับว่าปีนี้เป็นปีที่รุดกุลิตได้รับรางวัลบัลลงดอร์นะครับผมอ่ะใครที่เป็นแฟน เอ ซี มิลานในยุคคลาสสิกนะยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะฮะถามใจตัวเองหน่อยนะครับเปิดกันหรือยังฮะเปิดแล้วหมดกันไปเท่าไหร่ครับผมดูนะเดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมเป็นขวัญกำลังใจในการเปิดตามล่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิดนะครับผมนี่ <laughs> ดำปึ๊ดปี <laughs> เกือบเกือบเกือบล้างตู้นิดนึงเหลืออีกสิบหกตัวในแพ็คนะครับขอบคุณคุณหมัดด้วยนะครับแฟน เอ ซี มิลานตัวยงใช่ไหมอ่ จัดไปนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ครบกันทั้ง สาม ตัวนะครับผมเดี๋ยวแซตินโยตำนานใหม่ด้วยแล้วก็อเดปิโลนะครับผมอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้มาดูรุด กุลลิตก่อนนะครับ ร่างนี้เป็นกลางรุกนะ เอ เอ็ม เอฟ นะครับสไตล์เป็น Creative Playmaker ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะครับในปีนั้นอายุ ยี่สิบหก ปีกำลังเลือดหนุ่มเลยนะครับนี่ Creative Playmaker สามารถยืนตรงกลางได้ตั้งแต่ ซี เอฟ เอส เอส ซี เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ นะครับผมคือตัวรุกอะตัวรุกตรงกลางยืนได้หมดเลยนะปีกก็ยืนได้แผ่วๆจริงๆในชีวิตจริงก็ยืนได้หมดนะครับผม booster จะเป็น agility นะเอ้ยไม่ใช่ physicality นะครับเป็นความแข็งแกร่งนะครับเพิ่มจัมความแข็งแกร่งความอึดอะไรต่างๆนะคะนานานะครับผมเดี๋ยวจะอัพให้ดูก่อนนะครับคำเตือนนะตอนนี้นะครับก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะ reset ค่าพลังนักเตะแบบฟรีได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะขออัพแบบไม่ได้ทำตัวอย่างแบบกด auto ให้ดูนะครับเพราะว่ามันจะเปลือง จี พี นะผมจะอัพตามที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุดแต่แนวทางของผมก็อาจจะไม่ใช่แนวทางที่ดีของคุณก็ได้นะครับผมดูเป็นแนวทางแล้วกันนะฮะไม่ได้บอกว่าให้ทำตามตลอดนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ถนัดแบบนี้แบบนู้นแบบนั้นนะครับก็ลองดูแล้วกันว่าอัพแบบที่ผมอัพเนี่ยมันจะเป็นยังไงผมจะกด auto นำทางไปใช่ไหมมันจะได้ เก้าสิบแปด นะถ้าแบบนี้มันก็จะได้ หนึ่งร้อยสอง เหมือนกันแหละแต่ว่าไอสิ่งที่ผมจะปรับเนี่ยเนื่องจากว่าลูกุลิตเนี่ยสเกลค่าพลัง stat ของเขาเนี่ยมันจะมีความหลากหลายมีความสมดุลคือคุณสามารถดันได้หลากหลายมากคุณจะดันความแข็งแกร่งก็ได้ดันเกมรุกก็ได้ดัน speed อะไรได้หมดนะครับดันครองบอลก็ได้นะฮะดูนะฮะมันมันแปดสิบกลางๆแปดสิบปลายๆเยอะอยู่นะครับผมคือมันดันได้หลายแนวมากนะครับมันไปได้หลายสายมากถ้าเกิดจะให้ผม reset อ๋อ reset อัพใหม่ reset อัพใหม่ให้ดูหลายสายเนี่ยมันเปลือง จี พี เพราะตอนนี้มันไม่ฟรีแล้วนะครับผมจะอัพแบบนี้แล้วกันนะครับผมมันจะมี defending เนี่ยติ่งหนึ่งแต้มเอาออกไปก่อนนะครับเพราะวันนี้เป็นตัวรุกนะครับเราจะยืนสูงนิดนึงนะครับผมส่วนตัวผมนะผมจะลองอัพเล่นแบบสายเน้นครองบอลคือเพิ่มเพิ่ม stat เรื่องของการครองบอลนะครับแล้วก็เรื่องของการยิงจบสกอร์นะฮะยิงดีขึ้นเนี่ยนะครับผมไอตัว lower body strength เนี่ยถามว่าลดได้ไหมลดได้นะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่สายที่ผมจะจะทำนะครับผมจริงๆ อย่างที่บอกไปว่ามันมันสามารถอัพได้หลายแบบเหมือนกันนะครับผมจะลด dexterity แล้วกันนะลด speed ต้นออกลดเกมรุกออกไปนะครับจาก แปด เหลือ เจ็ด นะครับ dexterity นะครับแล้วก็ passing นะครับ passing จาก เก้า นะครับผมจะขอลด passing หน่อยนะครับเหลือ แปดอ่าทีนี้ progression point ก็จะเป็น หก point แล้วนะหก point เนี่ยผมจะเอาไปคืนใส่ที่ dribbling นะครับ dribbling ตอนนี้ สิบสอง แล้วนะครับเพิ่มไปอีกเป็น สิบสาม เพื่อจะดันไอตัวค่า dribbling เนี่ยค่าเลี้ยงบอลนะครับผมเป็น เก้าสิบ สีฟ้าไปนะครับแล้วเหลืออีกสอง point นะผมก็จะไปยัด shooting นะครับ shooting จาก สี่ ก็จะกลายเป็น ห้า เพิ่มการยิงตรงกรอบยิงลูกโค้งให้ดีขึ้นนะครับผมรวมถึงลูกยิงฟรีคิกด้วยนะจริงๆกุลิตก็ยิงฟรีคิกได้ดีด้วยนะครับค่าพลังการยิงฟรีคิกสวยก็จะประมาณนี้ ห้า แปด สิบสาม เจ็ด แปด นะครับโอเคก็จะได้ หนึ่งร้อยสอง เหมือนกันนะครับผมแต่ทำไมตอนนี้ได้ เก้าสิบเก้า นะครับเพราะว่าเอ่อเวลาเซตโค้ชอะไรเงี้ยต้องเซตทีม play style ให้ตรงกับโค้ชด้วยนะครับผมก็ อ่ะปรับให้ตรงแบบนี้ก็จะได้ หนึ่งร้อยสอง นะครับอืมแต่อย่างที่บอกไปนะครับ คุณอาจจะอัพ auto จะอัพแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นก็ลองเล่นดูก่อนนะครับ เพราะว่ามันมันอาจจะ reset ค่าพลังไม่ฟรีแล้วตอนนี้นะ เสียหลายแสนอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันตามที่ผมอัพแบบนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็หลักๆเนี่ยผมจะเน้นยืน เอ เอ็ม เอฟ นะครับ ยืนตรงกลางนี่แหละตัวรุกนะฮะ เอ็ม เอฟ คนเดียวไปเลยนะครับ จริงๆก็ยืน ซี เอฟ ได้ หรือว่ายืนหน้าต่ำ เอส เอส ได้เหมือนกันแต่ไปยืนปีกก็ตั้งหน้าต่ำนะ แต่ผมคิดว่าอาจจะขอลองที่ เอ เอ็ม เอฟ ดีกว่านะครับ เพราะว่ากุลิตเนี่ยคุ้นเคยกับ เอ เอ็ม เอฟ มากนะครับ ซี เอ็ม เอฟ ก็ ร้อยสอง นะ เออ จะยืนต่ำเป็น ซี เอ็ม เอฟ ก็ได้ แล้วมันแล้วแต่แผนแล้วแต่ความชอบของเรานะครับผม ตั้งแต่ ซี เอฟ ยันมาถึง ซี เอ็ม เอฟ เลยแต่ ดี เอ็ม เอฟ ไม่ได้นะครับ อ่ะ เราดูค่าพลังข้างใน ถ้าอัพตามที่ผมอัพเมื่อกี้นี้นะครับผมก็จะได้ dribbling เนี่ยเห็นไหมเป็น เก้าสิบ สีฟ้านะครับ ก็เน้นเรื่องของการเลี้ยงบอลดีขึ้นหน่อยนึงนะครับผมก็เปลี่ยนสเกลสีไป จบสกอร์เราก็เพิ่มเป็น แปดสิบสาม นะครับ เพิ่มมาแต้มหนึ่งนะครับแต่เรื่องของการจ่ายบอลในเมื่อเขาไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องของการจ่ายบอลแต่ก็ไม่ได้เป็นจุดด้อยนะครับผมก็ลดไปก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะครับลูกโค้งเพิ่มมาเป็นแปดอ่าแปดสิบหก นะครับส่วนเกมรับเนี่ยสีส้มเห็นไหมเกมรับ สี่ อย่างสีส้มถึงแม้ว่าจะเป็นตัวรุกก็ตามจริงๆเขาเล่นตัวรับได้แต่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเกมนะครับผม speed แปดสิบเก้า นะครับผมอันนี้ boost จากเทนฮากมาไงจริงๆ แปดสิบแปด นะครับแล้วก็ศักยภาพทางด้านร่างกายนะเพราะ booster เป็น physicality นะครับคือเพิ่มเรื่องของความแข็งแกร่ง แข็งแกร่งพละกำลังจำเป็น แปดสิบห้า ไปนะครับความแข็งแกร่ง แปดสิบเจ็ด ก็ยังไม่ถึง เก้าสิบ อยู่ดีนะครับผม balance ส่วนตัว แปดสิบ นะเออแล้วก็ความอึด stamina เก้าสิบ นะครับเท้าหลักคือเท้าขวาการใช้เท้าซ้ายความแม่นยำ very high สี่เต็มสี่นะครับแต่ความคล่องแคล่วความถี่ในการใช้อาจจะไม่ได้เต็มนะครับดูเรื่องของ skill นะฮะมี skill โหม่งมานะครับไม่มี skill ครองบอลเลยนะครับก็มี skill ยิงไกลอย่าง Rising Shot Long Range Shooting นะครับ Acrobatic Finishing นะเป็นตัวรุกที่ทำประตูได้ลุ้นขึ้นไปทำประตูได้บ่อยนะครับแล้วก็แล้วมี skill ตัวสร้างสรรค์เกมด้วยนะ One Touch Pass Through Passing Outside Curler นะ skill เกมรับมี Sliding Tackle ด้วยนะครับแล้วก็ Captaincy Fighting Spirit เลือดนักสู้วิญญาณนักสู้นะครับ skill ที่จะแนะนำให้ใส่เพิ่มนะครับเขาขาด skill ครองบอลไปนะครับแนะนำให้ใส่ double touch กับ Marseille Turn ยืนพื้นนะครับผมควรจะมีนะครับส่วน skill ที่เหลือนะฮะผมอยากจะให้ลอง track back นะครับเป็น skill ตื้อบอลกลับสำหรับตัวรุกนะครับ
レオンから右サイド。
ส่วนพวก skill ที่ขาดไปพวกการจ่ายบอลการยิงอะไรพวกนี้ถ้าเปิดได้สุ่มได้นะฮะก็ใส่ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องแค่ใส่เฉพาะ skill ที่ผมแนะนำนะครับเพราะบางทีเราสุ่มได้มันก็ไม่ได้เลือกได้เสมอไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าได้ตามที่ผมแนะนำก็จะดีมากนะครับผม
グリットからジルー。ジルーからグリット。
ลูกกุลิตเนี่ยถ้าเกิดใครเล่นเกมฟีฟ่านะถ้าว่าตรงๆนะครับเป็นตัวที่โคตรโกงนะครับไม่ว่าจะเป็นปีไหนร่างไหนออกมานี่คือด้วยสรีระพละกำลังของเขาเนี่ยคือมันเหมาะกับ
ジルーからチクウェゼ、エーシーミラン、カウンターを仕掛けていきます。さあグリット。グリット。
gameplay ฝั่งนู้นมากนะครับผมชนบู๊นะครับตัวใหญ่กระแทกไม่ลงนะครับมุดมุดม้วนม้วนโคตรเก่งแล้วคล่องไงตัวใหญ่คล่องนะครับแต่ว่าในเกมนี้เนี่ยมันต้องใช้อนาล็อกแล้วก็มันต้องใช้ทักษะนิดนึงซึ่งตอนที่ผมรีวิวเนี่ยผมยังไม่ได้ใส่
グリット。グリット。グリットへ。狙ったメニャン。
skill double touch ยังไม่ได้ใส่ Marseille Turn นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้อนาล็อก pure ๆเลยในการล็อกในการเลี้ยงนะครับซึ่ง
グリット。ここからだ。
สิ่งที่ผมสังเกตนะฮะก็คือว่าแผนที่ผมใช้เนี่ยผมใช้กุลิตยืน เอ เอ็ม เอฟ คนเดียวเลยนะครับผมหมายความว่าภาระกันเป็นตัวสร้างสรรค์เกมเนี่ยแบกไว้คนเดียวนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวผมนะผมว่ามันหนักเกินไปว่ะ ผมว่าส่วนตัวที่ต้องต้องย้ำคำว่าส่วนตัวนะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเอาไปเล่นแล้วมันคนละแบบกันนะครับแต่ส่วนตัวที่ผมใช้เนี่ยถ้ากลางรุกคนเดียวผมว่าเขาหนักไปอ่ะอาจจะประคองเกมไม่ค่อยได้มากนักนะครับผมอันนี้ดูจังหวะหลุดไปแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โห ที่ผมบอกว่าเขาหนักเกินไปถ้าเกิดยืน เอ เอ็ม เอฟ คนเดียวอ่ะอืมผมคิดว่าถ้าเกิดคุณใส่ double touch อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่พอยังไม่ได้ใส่ปุ๊บเนี่ยจังหวะการล็อกการเลี้ยงหน้ากรอบเขตโทษเป็นตัวสร้างสรรค์เกมเวลาเก็บบอลพักบอลได้ครับมันจะเก็บลำบากแล้วมันก็จะเปลี่ยนทิศทางของบอลลำบากหน่อยนะครับใช้อนาล็อกหรือไม่ก็ต้องใช้เพื่อนร่วมทีมมาทำชิ่งอะไรเอานะครับมันอาจจะเล่นลำบากหน่อยผมว่าถ้าจะให้เหมาะนะฮะยืนกลางรุกสองคนเนี่ยเหมาะนะครับหรือไม่ก็ขยับกุลิตนะครับมาเล่นต่ำๆหน่อยนะครับแล้วก็ตั้งเป็น ซี เอ็ม เอฟ เป็น off style ไปก็ได้นะครับผมแต่ว่าอีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือว่าพอยืนกลางรุกแบบนี้เนี่ยด้วยความที่ค่าพลังเกมรับเขาก็เขาก็เป็นสีส้มนะสังเกตหลายครั้งนะฮะเวลาผม counter attack สวนกลับขึ้นไปเนี่ยค่าพลังเหมือนจะส่งผลด้วยนะครับเรื่องของเกมรับอะไรเงี้ยทำให้กุลิตลงไปต่ำพอเวลาเราตั้งรับเนี่ยเขาลงไปต่ำพอเราได้บอลแล้วจะสวนกลับนะครับเขาขึ้นมาไม่ค่อยทันเขาขึ้นมาช้าหน่อยเวลาจะสวนกลับมันอาจจะไม่เหมาะเรื่องเรื่องสวนกลับเร็วถ้าเกิดว่ายืนคนเดียวนะครับบอลมันจะขาดช่วงมากเวลาผมเล่นอ่ะอืมถ้าเกิดว่าผมตั้งรับอยู่ใช่ไหมกุลิตเนี่ยจะลงมาต่ำใช่ไหมลงมาช่วยช่วยไล่บอลด้วยอะไรด้วยนะครับมันเป็นอัตโนมัตินะเราไม่ได้กดไล่มามันก็จะลงมาต่ำมากพอเราได้บอลปุ๊บเราอยากจะสวนไวนะครับเราจะต่อบอลไวขึ้นไปเนี่ยมันขาดช่วงฮะมันหาตัวส่งไม่ได้เพราะว่ากลางรุกยังไม่ขึ้นมากลางรุกมันตัวเดียวด้วยนะครับผมก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ถ้าเกิดใครชอบกลางรุกสองคนเหมาะนะครับแต่อันเนี้ยผมรีวิวแบบเล่นกลางรุกคนเดียวเพราะว่าผมใช้ไซตินโยนะครับผมแล้วก็อเดปิโลยืนต่ำสองคนด้วยไงเล่นพร้อมกันเลยนะครับผมก็เลยต้องเอากุลิตเนี่ยยืนกลางรุกคนเดียวไปนะครับ สำหรับการยืนกองหน้าเนี่ยผมไม่ได้ทดสอบนะ ขอไม่ทดสอบแล้วกันมีบางคนชอบนะครับมีบางท่านชอบยืนกองหน้านะครับแต่ผมคิดว่าเอาไปเล่นเป็นสีสันได้นะเหมือนกับเอาชิลูไปเล่นเป็นประตูได้เป็นพักหนึ่งนะแต่จริงๆผมเชื่อว่าเราอ่ะมีตัวกองหน้าอาชีพอยู่แล้วนะที่เป็นลูกรักอยู่แล้วนะครับผมแต่มันก็เป็นตัว spare ได้นะเป็นตัว rotation ได้ถ้าเกิดว่ากองหน้าลูกรักของเราอาจจะไม่ได้ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคืออาจจะไม่ได้หัวเขียวและกุลิตหัวเขียวเนี่ยคุณอาจจะเอากุลิตเนี่ยไปยืนค้ำเป็นกองหน้าก็ได้เพราะว่ารูปร่างสูงใหญ่ของเขาเนี่ยเวลาชนเนี่ยคือมันก็ กองหลังกระเด็นได้สู้สู้กองหลังได้นะครับลูกๆม้วนๆอะไรที่เรา up เรื่องของ dribbling เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็เพิ่มความคล่องแคล่วในระดับหนึ่งนะฮะแต่ก็ยังไม่ถึงกับพวกมีความคล่องแคล่วสูงอย่างพวกเวสลีย์ชไนเดอร์ผมว่ามันต่างกันเยอะมากนะต่างกันเยอะมากนะครับถึงแม้ว่าเขาจะครองบอลดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ มันต่างกับตัวที่ครองบอลพิ้วมากอะไอ้พวกค่าพลัง dribbling เก้าสิบปลายๆเนี่ยคือต่างกันเยอะมากจริงๆนะครับ แล้วสรีระร่างกายผมว่า gameplay ของเกมเนี้ยมีผลนะครับผมคือนักเตะตัวใหญ่แต่ครองบอลดี กับนักเตะตัวเล็กแต่ครองบอลดีเท่ากันน่ะตัวเล็กมันจะคล่องกว่านะครับจังหวะการสับขาเนี่ยจะน้อยกว่านะนี่ยิงด้วยซ้ายลูกนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับ อันนี้ก็พูดทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีคือเป็นตัวบู๊แหละนะชนแหลกนะครับผมแต่คุณต้องอาศัยเหลี่ยมนิดนึงในการบังบ้างนะครับในการเนี่ยโดนกระแทกอะไรเงี้ยถ้าเกิดโดยเฉพาะถ้าเกิดยังไม่ได้ใส่ skill นะครับผมมันหาเหลี่ยมหลบบอลยากหน่อย โดยเฉพาะถ้าเกิดยืนกลางรุกคนเดียวย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะภาระอาจจะหนักหน่อยนะฮะแต่ข้อดีคือแบบ ลงไปช่วยเกมรับได้แล้วผมก็เลยแนะนำให้ใส่ skill track back ด้วยนะครับเป็น skill ที่เวลาเสียบอลปุ๊บเนี่ยมันจะมีความก้าวร้าวในการไล่บอลนะครับผมก็จะทำให้บางจังหวะนะฮะมันเป็นตัวช่วยในการให้เขาวิ่งไล่บอลด้วยปั่นก้อยลูกนี้เอาเด้ ภาพรวมนะครับผมถือว่าโอเคใช้ได้นะครับแต่ อาจจะไม่เข้ากับบางคนที่ชอบเล่นบางแนวนะครับอย่างส่วนส่วนตัวผมเองอ่ะผมยอมรับว่าถ้ายืนคนเดียวแบบนี้นะยืนกลางรุกคนเดียวแบบนี้ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ายืนกลางรุกสองคนแล้วมีตัว playmaker ที่มันครองบอลดีๆอย่างสมมติว่ายืนคู่กับเวสลีย์ชไนเดอร์โรนัลดินโญ่เนย์มาร์เมสซี่อะไรเงี้ยผมว่าแจ่มแบบนั้นนะเหมาะนะครับแล้วก็มีกลางรับที่แบบเน้นเกมรับจ๋าไปเลย anchorman ไปเลยตัวหนึ่งเนี่ยอันนั้นแจ่มนะครับแต่ในคลิปนี้อย่างที่บอกไปนะครับผมใช้อันเดปิโลนะครับผมยืนคู่กับไซจินโญ่ด้วยผมก็เลยต้องใช้กลางรุกคนเดียวไปนะครับยืนเล่นร่วมกันไปเลยทั้งสามตัวเดี๋ยวรีวิวให้ครบทั้งสามตัวแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดใครเป็น เอฟ ซี ของรุดกุลิตนะครับก็ใช้ได้ดีใช้ได้งามนะครับถ้าใช้เป็นและใช้เหมาะนะครับถ้าเข้ามือจริงๆนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมัดพัทยาด้วยนะครับที่ยืม ไอ ดี รีวิวรวมถึงแอดมินฟุกที่รวบรวมประวัติให้เช่นเคยยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
クバラツェリア上がっていく左サイド。
I would never be fine. I strive just to say I'm
チュクウェゼからミラン、同点に持ち込みました。
いや、いいゲームですよね。
はい。
お互い選手のレベルも高いので、ここから次のいってんに向けて。
ここから打った。
Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I'm